ครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Black Beacon นะครับ อ่า ตัวเกมเนี่ยเปิดเมื่อวาน แต่ว่าผมเพิ่งเล่นวันนี้ เจ๋ง อ่ะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอน reroll กันนะครับ จะก็คือเราจะเปิดตู้ Limited ยี่สิบ roll ต้นเกม หลังจากจบ story ด่าน หนึ่งขีดสี่ นะครับ ซึ่งทำยังไงเรามาดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยหลังจากเราเล่น หนึ่งขีดสี่ จบ ก็ให้เราเข้าไปใส่โค้ดก่อนเลยก็ได้นะ เราคัดลอก ซี เอส โค้ดมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปแลกโค้ดได้ แล้วเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมแปะโค้ดไว้ให้แล้วกันนะ มา ต่อมาเนี่ย เราก็รับของให้เรียบร้อยก่อน
图书馆对于我而言很重要，除了它，
โอเค ก่อนอื่นเราเข้าไปที่กิจกรรม
我一。
รับของที่กิจกรรมมาให้หมดก่อนนะครับ ที่ขึ้นขีดแดงๆเนี่ย นี่เราค่อยรับ ได้มาห้าร้อยแล้วก็เราก็มารับของเลเวลกันต่อ ห้าสิบ ไม่มี เราได้มาห้าสิบ แล้วก็ไปร้านค้า รับของให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆไอ้พวกนี้ไม่ต้อง ยังไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่า <laughs> มันไม่มีเห็นรูนให้เราเนาะ โอเคแล้วเรารับที่กองจดหมายปุ๊บ เราก็จะได้มาอีกห้าสิบชิ้น แล้วก็กุญแจสิบอันตัวนี้จะเป็นเหมือนพาสแล้วกันเนาะ มันคือพาสนั่นแหละอืม level up อืม แล้วเราก็ได้มายี่สิบห้า โอ้ สวย ได้ห้าสิบ ได้หมดเจ็ดสิบห้าชิ้น ว้าว อันนี้เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ตอนรับคลิปเมื่อกี้ อย่าไปบอกใครนะครับ นะ แล้วก็เราจะมีทั้งหมดอยู่ที่มีกุญแจตู้ธรรมดา สามสิบสี่ แล้วก็เพชร เก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สิบชิ้นสำหรับตู้เรทอัพ ตู้ limited ซูมดีกว่า อืม ม่วงมาแต่ไกลเลยพี่ โอเค
赫菲斯托斯之火的看管者不能长时间离开岗位。登记过后，我就能回去了吧？
อ่ะ ซึ่ง สิบโลเนี่ย
赫菲，
ต่อครั้งใช้ หนึ่งพัน
赫菲斯托斯的赫菲。
ห้า พันห้าร้อยสิบ โลนะครับ อ่า เราก็ นี่ผมมีวิธี เรามาสุ่มตู้นี้ก่อน สุ่มตู้นี้ไป ยี่สิบ โล อืม อืม อ๋อ ไม่ออกทองเลยอ่ะใจร้ายมาก เนี่ย เรา เราเข้าไปแลก ได้กุญแจมาเพิ่มห้าดอกนะครับ เนี่ย พอดีเป๊ะ ไม่ ไม่เป๊ะ โอเค เราจะได้ไปอีกห้าดอก แล้วก็รวมกับนี่ก็จะได้อีกสิบโล เป็นทั้งหมดยี่สิบโลเลย ฟึบ จะได้ไหมเนาะ เฮ้ย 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 ทอง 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 เอาแล้ว เอาแล้ว มาไหม มาเหอะ ขอลุ้นนิดนึง ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วแหละเนาะ
伯渊为履行约定而。
ลุ้นทำไม ปึ๊บ โอ้โห หลังจากรีมทั้งหมดประมาณห้ารอบได้ ในสุดก็มาแล้ว ในสุดเขาก็ออกมาแล้ว เย้ ได้เวลาเล่นละ เออ แล้วก็ตรงส่วนนี้เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำเป็นนี่ดีกว่า แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ชอบอะไรก็ได้ แต่ตัวนี้เป็นตัวซับ ที่ดี เออเป็นตัวฮิลที่นับว่าโอเค เราจะเลือกมาก็ได้ หรือว่าเราอวยตัวไหน เราชอบตัวไหนเราก็เลือกมาก็ได้ครับ ส่วนไข่เกลือ เราก็แค่กดเข้ามาที่ตั้งค่า บัญชีแล้วกดลบบัญชีได้เลยตรงนี้นะ นี่ แต่เราไม่เกลือ ขอผ่าน สำหรับใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด กดซับด้วยก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
图书馆对于我而言很重要，除了它，我一。